ครับ ผมบ่าวจารย์ครับ สมุนไพรไทยครับ เมื่อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วครับ มารอหา ฤาษีลืมกู้ครับ ได้ยินอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า อ่า ฤาษีลืมกู้นั่น อยู่ก้อนหินก้อน สูงสูงคนเด้อว่าท่าน กำลังนำหาครับ ว่าฤาษีลืมกู้มันเป็นจังไดครับ เพิ่นบอกว่าอยู่เทิงก้อนหินก้อนนั่นล่ะก้อนที่ไปอัน อย่างที่อัน ถ้าฤาษีนั่นฤาษีเคยไปอยู่ก้อนนั่นละ <laughs> ที่มาฤาษีเคยมาอยู่นะครับอยู่น้ำกันนั่นแหละท่านว่าเพิ่นเลยบอกลักษณะมาเป็นหัว มนมนทอโปรตีนนั่นเด้อมีใบพีวีสองใบนั่นเป็นเครือ เพิ่นว่าฤาษีลืมกู้ท่าน แสดงว่าเพิ่นลืมกู้ไว้นี่ครับเดี๋ยวนำหาเทิงก้อนหินนี่แหละครับ โอ้ สั้น เดี๋ยวไม่ครับ โอ้ก้อนหินสองก้อนใหญ่ อ้าว ตั้งน้ำหายพ่อครับบาฤาษีลืมกู้มันเป็นยังไงว่านฤาษีลืมกู้ท่าน ว่านฤาษีลืมกู้ครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งครับ ขึ้นมาทางก้อนหินไหนแล้ว เอาละครับโอ้ โขดหินก้อน หินใหญ่ จังได้ขึ้นได้เนาะบ้านนี้เนาะ ครับจะขึ้นไปป้องนี่แหละครับ โอ้ ภูเขาลูกนี่โอ้หลายหมื่นไร่ครับอยู่เฉียกเขาภูพานคือเก่าครับ ปูน หวานฤาษีลืมกู้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปป้องนี่บักหัวจะขึ้นได้หรือบ่ได้ครับ เฮ้ยหาทางขึ้นยังไม่ได้เลย ขึ้น ขึ้นกกไม้นี่บ่ขึ้นไปเนาะ อยู่สูงโพดพูน ก้อนหินก็ได้ เฮ้ยปลูกไว้ไกลทุกคน แปะไปไม้บนก้อนหินก็สูง ห้อยฤาษีไปอยู่หันบ่ ลองขึ้นไปส่องเบิ่งก่อน ตกซะ ตก ว้าย เอา วันนี้ปัวกล่องกันมายืนอีกแล้ว ต้องเดี๋ยวลงไปไหม ขึ้นป้องนี่ขึ้นมาได้แล้ว เออ เออโอ้ เออไม่ใช่มันตาตกซะละ เออ ไม่แง่ตาซะละ ใกล้หมิ่นแล้วพร้อม หาคนถือกล่องให้กับบ่มี พ่อยืนกล่องให้เนี่ยกับบ่มี หน้าผู้เดียว ลำบาก นี่คือคนมัก สมุนไพรธรรมชาติลำบากมันได้ก็ต้องขึ้นไปแล้วครับ โอ้เงือบ เงือบหินเงือบนี่ มีอย่างแหน่มีอย่างน้อย เออพี่น้องเบิ้งของแปลกบัดนี้ เบิ้งซะก่อน ก็จะเอิ้นว่า แม่ง ขี้สูตรบ่นี่ เรียกว่า บ้าก็เฮ็ดได้ดีแท้ เป็นขี้เพิง ปั้นขึ้นมา ล่ามลงมาจากโกน นี่แม่มัน เบิ้งซื้อเด้อ บางตอนที่เดินขี่สูตร บางขี่ แม่งขี่สูตรเดิน ก็เจ้าจะขุดเอา มันจะมีหัวน้ำมันหวาน ขุดลงไปแล้วก็จะมีน้ำ เริ่มว่าแม่งขี่สูตร ที่ก็จะเอาไปเห็ดติดลูกแค้นนะครับ แม่นแท้ๆนี่ สังเกตเบิ่งแม่มันต้องขุดลงไป บ่าวจารย์มาผู้เดียวขุดบ่ได้ครับ เบิ่งไว้ซื่อๆ อ่าครับ ขึ้นมาได้แล้ว ก้อนหนึ่ง ยังเหลือก้อนใหญ่นู่น ไม่รู้จะขึ้นไปยังไง ต้องพยายามต้องขึ้นปล่องนี้ ชมธรรมชาติก่อน สวยงามธรรมชาติภูเขา ภูลูกนี้เป็นเชือกเขาภูพาน หลายหมื่นหลาย แสนไร่นั่นแล้วเนี่ยเชือกนี้อาจารย์บอกว่านู่นแหละจะจนจดภูพานนู่นแหละ จึงได้ขึ้นได้แล้วพี่น้องบ้านเนี่ยเอา ขึ้นไปนี่ละแป๊บหนึ่ง เอา เอาละบาท โอ้ มีดขึ้นไปก่อน ไปหับมีดให้ โอ้ ขึ้นมาแล้วมันบ่มีพอเงินกล้องอีกแล้วลงไปอีก เอ้ยเอ้ย ว้า เมื่อย เดี๋ยวขึ้นให้ได้ <laughs> ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย ก็จะขึ้นได้ แค่จะเป็นลมเลยเรา เหนื่อยก็เหนื่อย สุขภาพต้องมาก่อน เอาขึ้นมาได้แล้วครับอยู่พระลานหินก้อนนี้คาดว่า อ่าฤาษีเคยมาอยู่นี่ครับ อ่าเพิ่นบอกว่า ว่านฤาษีลืมกู้ครับ แล้วก็มีฮอดอหย่างละนิด มีหลายแนวครับเทิงพระลานหินก้อนนี้ก้อนใหญ่ครับขึ้นมาสองก้อนสองสั้นนึงขึ้นมาพอ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ว้ายเที่ยวก้อนกับยหันเด้คือพระสังเกตว่าท่าน อ่ามีฮอดเทียนฤาษีโอ้มีฮอดชาวฤาษี ชาวฤาษีก็มี ว่านฤาษีลืมกู้กับยหันละ โอ้ยหูจักว่าจังซี่แล้วมันก็สิมีสองใบเด้อมีหัวหวานตัวตัวแปรเป็นเครือพร้อม อ่าเพิ่นเดินว่า ว่านฤาษีลืมกู้ <laughs> ฤาษีมาลืมกู้ไว้นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งครับว่ามันเป็นยังไงเพิ่นก็บอกสู่ฟังแล้ว เดี๋ยวจะพาเบิ้งใกล้ๆครับ หลาย เกิดอยู่ตามหน้าผานี่ละ โอ้ยจักยุ่งจักแม่งอย่างนี้ละ เอา เดี๋ยวพาเบิ้งใกล้ๆครับว่านเป็นลักษณะจังไดครับ ว่านฤาษีลืมกู้วะท่าน โอ้ครับชมเมืองธรรมชาติก่อนครับ เกิดลงไปหน้าผานะครับ เอออันนั้นเป็น ซาฤาษีครับฟังนั่น ปูเป็นแปลงอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งทำเลียอยู่ก่อน อ้าวขึ้นกกไม้ก็ขึ้นครับ เดี๋ยวจะภาพเบิ่งครับขึ้นอยู่กกไม้ก็มี เดี๋ยวภาพเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้นะครับ ว่านฤาษีลืมกู้ครับ เป็นว่านฤาษีลืมกู้ <laughs> ขันลืมกู้ก็จะเป็นหัวตะปอแต่แปรเป็นเท้าเขี้ยวออกมาครับ เป็นว่าว่านฤาษีลืมกู้ นี่หน้าผาครับบ้าน ลงมาก่อนหินลงมานี่ นี่เป็นพระลานหินอยู่เทิงๆครับ ห้อยฤาษีมาอยู่นี่ว่าเป็นยังว่าฤาษีลืมกู้ มีหอดชาฤาษี เดี๋ยวแป๊บนึงครับสิพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอาละครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังครับ อันนี้เป็น ว่านฤาษีลืมกู้ครับ อาจารย์เพิ่นเคยบอกว่า ฤาษีเพิ่นอยู่ดงอยู่ป่า นะครับเพิ่น ต้ม ว่านฤาษีลืมกู้เนี่ย เพิ่นบอกไว้ว่าเป็นยาบำรุงไตเด้อว่าซั่น เป็นยาบำรุงไตคนที่เป็น ปวดหลังปวดเอวเยี่ยวเลี้ยงแดงขุ่นข้น นะครับประมาณนั้นครับ เพิ่นให้เอา ว่านฤาษีลืมกู้ กับชาฤาษีนะครับ ชาฤาษีบ่าวจารย์ก็เคยถ่ายทำไปให้ดูแล้ว แต่วันนั้นไม่ได้ รู้ว่า ว่านฤาษีลืมกู้มันเป็นยังไง อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ้าวมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละกับ โขดหินก้อนหินก้อนนั้นทำไมไม่ถ่ายเอาลงมาด้วย นะครับวันนี้ก็เลย ได้มีโอกาสขึ้นมาครับ มาถ่ายทำให้พี่น้องดูว่า ว่านฤาษีลืมกู้มันเป็นยังไง นะครับ เพื่อนบอกว่าให้เอาต้มใส่กันกับชาฤาษี มันจะเป็นอาเป็นยาอายุวัฒนะ เพราะว่าฤาษีอยู่ในดงในป่า ไม่มีโรงพยาบาลสมัยแต่ก่อนโบราณเพิ่นบอกว่า ให้เอาต้น ชาฤาษีกับ ว่านฤาษีลืมกู้ให้ต้มใส่กัน มันจะเป็นยาอายุวัฒนะ นะครับอาการปวดหลังปวดเอวก็ไม่มี นะครับไตก็แข็งแรงสุขภาพก็แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยสักที เพราะว่าฤาษีต้ม สมุนไพรสองอย่างนี้ใส่กัน นะครับอันนี้ตำนานครูบาอาจารย์เล่าขาน พูดให้ฟังว่า มันจะเป็นยาอายุวัฒนะเด้อ บำรุงสุขภาพบำรุง กำลังแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยถ้ากินสองอย่างนี้ จะอธิษฐานเราอายุเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนั้นครับโอ้ แสดงว่าเป็นยาอายุวัฒนะพร้อมครับ เพิ่นต้มใส่กันสองอย่างนี้แหละครับ เคยถามอาจารย์ว่ามันมีสองอย่างแค่นี้แหละ ตามตำนานตำรา เล่าขานกันมาตั้งแต่โน้นเลย อาจารย์ก็ เคยเอามาต้มกินอยู่นะครับเพื่อนก็บอกว่าเออก็ว่าถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีเหมือนกัน ไม่เจ็บไม่ไข้ อาการปวดหลังปวดเอวก็ไม่มี เยี่ยวเหลียงแดงขุ่นข้นก็ไม่เป็น คนเราถ้า ตับไต นะครับมันแข็งแรงดี สุขภาพภูมิต้านทานก็ดีอยู่ดงอยู่ป่าก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บประมาณนั้นแหละครับ เพื่อนก็ บอกให้บ่าวจารย์ ได้เล่าให้ฟังบ่าวจารย์ก็เอาตำนานเล่าขานครูบาอาจารย์มา เล่าให้พี่น้องฟังต่อนะครับเดี๋ยวมือนี้สิพาเบิ้งนะครับได้ว่ามันเป็นลักษณะจังไดครับ เพิ่นบอก อาจจะมีรสจืด นะครับบ่ขม นะครับเป็นจืดๆมันๆเลื่อนๆหวานๆประมาณนั้นครับบ่าวจารย์ต้มกินเบิ่งแล้วครับก็ ดีอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งลักษณะมันด้วยครับเด้อ พี่น้องไปเห็นอยู่ไส บ้าเห็ดเป็นไม้ประดับก็คือสีดีครับ เบิ่งปั๊บแป๊บเดียวครับหายากครับ นี่ครับดูลักษณะมันครับ หัวมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้นะครับมีเครือเริ่มกู้จนเท้าเขี้ยออกเป็นหัวตะปอแต่แปะ ว่านฤาษีลืมกู้ <laughs> เออบ่าวอาจารย์เกิดมาหัวกันเงี้ยเนี่ยครับแต่ครูบาอาจารย์ว่าเบาสู่ฟังกับหัวจัก บางท่านบางคนก็ว่าต้นกล้วยไม้ นะครับ เป็นกล้วยไม้ธรรมดา ที่ไหนได้มันเป็นมีมาตั้งแต่ โบราณแล้วเป็นสมุนไพร ฤาษีลืมกู้อันนั้นเป็นชาฤาษีครับ ปลูกไว้สองฝ่ายแสดงว่าเป็นสมุนไพรด้วยกัน เกือบมันบ่มา อีกรอบสองนั่นอาจารย์บอกให้กลับขึ้นมาทายเบิ่งอีกครับ อยู่น้ำกันนั่นละ กับก้อนหินก้อนไง อยู่น้ำกันกับไอ้ชาวฤาษีนั่นละว่าท่าน แต่ชาวฤาษีอยู่หน้าผานะครับ อันนี้เกิดอยู่ต่ำๆกันมานี่ครับ โอ้ อยู่หน้าผาอย่างดี อ๊บ อ่านะครับว่าแล้วก็สิเอาไปปลูกน้ำอยู่ครับ ชาวฤาษีขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขา สิเอาไปอนุรักษ์ไว้ครับ อาสำหรับคลิปนี้ครับเบ้าจานสมุนไพรไทยเบ้าเลียงซ่าลือเบ้าเลียง หวานลือสีลืมกูสู้พี่น้องฟังไว้สำนีกันครับสำหรับคลิปนี้ เบิ้งไว้ฟังไว้สำนีกันครับสวัสดีครับไปแล้วครับเดี๋ยวสิพาไปหาเบิ้งหลายๆอย่างหลายแนวครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์นะครับเด้อ ขอบคุณครับไปแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวป่าอีกมื้อนี้ยันเที่ยววัดมืออยู่